ไปนะแม่ไปนำน้องอนนท์น่ะ
สวัสดีพี่น้อง
อันนั้นได้ไปน้ำบอลแล้วนะ สบายดีพี่
สบายดี
ไปบอกอนนท์
น้อง
น้อยป้ามีแต่คนสวยๆงามๆมื้อนี้
สบายดีจ้าพี่น้อง
<laughs> ยายปุ้งก็แต่งเต็มสุดนะพี่น้อง
จ้าหน้าได้จ้ะ
<laughs> บอกกุ้งมามื้อใดล่ะ
หากนมาหอเมื่อกี้
อาตมา
เออว่าปรึกษากันสิไปหาหมอเนาะแต่เฮาเนาะสมวยมาหับกำลังสิพากันลงเฮือนพี่น้องเอ้ย
เที่ยงพอดี
เที่ยงพอดีบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังโอเครถสำนี่ไปเฮากันเนาะ <laughs> ไปเว้ากันปรึกษากันอยู่พุ่นแหละกินข้าวกินน้ำอยู่พุ่นเลย
ตำหมกกระเทียมเนาะ
แม่นตำบักหุ่งก่อนพี่น้องเอ้ย
เป็นมือกล้องไม่ทอมวยนะพี่น้องกันนะ
ให้ร้านเคยเป็นมือกล้องให้เด้อพี่น้องบ่ได้เอาขากล้องมา
แมน
ตำบักหุ่งมากินข้าวบ้านหมู่ ด้วยกินข้าวกินน้ำเพลินพี่น้องเอ้ย
แล้วเมื่อมาหุงพี่น้องเลย
กูบ้านไทย
แม่ทอน้อยก็ซอยกันเด้อพี่น้องเด้อยำมะคง
หิวเข่าเลยเนาะ
แมน
ไปกันหิวเข่าเลยพี่น้องเข่าเพนเลย มันบ่ายโมงเนี่ยมันเขาง่ายอย่างนี้เนี่ย
นี่ก็เป็นเคาน์เตอร์ล้างถ้วยนะพี่น้อง
เก็บไว้นี่บ่เลย มากเลยผักที่ท่านเห็นยังไง
แบบนี้ป่ะ
เออนะล่างเนาะเขายืดล่างแม่น่ะยืดล่างได้ง่ายกว่า
เคาน์เตอร์มันก็จะสุดเล่งเลยพี่น้อง เออมันก่อนมันก่อน ซอยเล่นลงใส่แล้วพี่น้องนะ
ประเทศ
เป็นอันเป็นรองเท้าสป๊อกสีอันอันไหนยาวยังดีแน่ ฮะยาวยังดี
ยายมาโน่มาดำ
เล่นกับซอยแล้วเลยพี่น้อง
มาใกล้แกนะ
มือกล้อง
มือกล้อง
ค่ะ
มือกล้องให้เป็นดีเจให้เป็นคนเว้าบ่
ดีเจ
มันสุดนะ
อืม
หมูหัวพายังแสบได้
แซ่บนัว
หมูหัวพาแดงพาเหลืองหมูแต่ว่า
อ๋อเป็นตาแซ่บ
มาคงกับซอยแล้วเลยพี่น้อง
กรอบได้
จับใส่เลยเนาะ
อืมจับซะเลย ธรรมชาติเมืองสุยเฮา
โอ้ยเป็นตาแซ่บ
จะไม่ใส่จองคนนะเนาะ
อืมเนาะ
สีสันตำหูเฮาเด้อพี่น้อง
เป็นสูตรทำมวยเนาะ
<laughs>
ถ้าท่านพวนเป็นใหญ่ เป็นอะไรไป เพื่อน
หมักนาวบ่ตอนนี้บ่
ยังเหรอ
ได้นะ
นี่ก็ลูกซีนพี่น้องไงทอดแล้วแล้ว ปลาเผาอันนี้พี่น้องก็ เจียวเนาะ
มีปิ้งปลานิลพี่น้อง ตำบักหุงทอดลูกชิ้นลูกชิ้นดัง ลูกชิ้นดังเวียงจันทน์แจ่วแจ่วลูกชิ้นนั่นนี่พี่น้อง
แจ่วแซ่บแซ่บแจ่ว
แซ่บบ่น้อย
มันหอมหัวสิงไข่แจ่วแซ่บนะ
นม มีปลา
ว้าย
โลนึงอ่ะบ่เฮ้ย ทงนึงอ่ะโลนึงมันว่านะเขาสั่งมานะหมู <laughs> ไม่ปรุงกะ <laughs> กินแจ่วแซ่บ
เออเราใส่ไฟมันจะหุ้งมัน
<laughs> มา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 ลงมือกันเลยบัดนี้
ฟังมากเลยแล้วก็งาน
กินข้าวนะพี่น้องพร้อมสิ
น้ำเย็นอยู่
น้ำกินมี
เออฮะ
อีกรอบหนึง
รอบว่ากิน
เขาพี่น้อง
กินข้าว
ข้าวเด้อพี่น้องเรา
อาบน้ำ
เออนั่นก็เห็น
เออ กูไก่มาไหมลูกกูไก่เอ้ย เอิ้นแม่ป๊อกมาไหมป๊อกมาไหมเฮ้ย
ไปตำ
ปอกปอกกระเทียม
อ่าแม่ป๊อกสิปอกกินกับหยังมัน
ไปตำ
เขาหมวย
แซ่บ
เป็นนะ
เผ็ดบ่ แม่กดจำใส่ใจเพิ่นเผ็ดเลยตำหุงเผ็ดๆเลยจ้ะ
เอ็ดบ่
แม่น
มันนั่นนั่นคอยว่า
กูไก่ตำหุงบ่ลูก
ขึ้นไปไปไป
โอ้ป้าป้าป้าตัดเอา
อยากเอาเอาบัว
เห็ดรถหมวย
เอาบัวเอาลายก็ได้มั้ง
เดี๋ยวให้
ให้ลูกสาวเจ้า
เออเออ มาพี่ลูกมา
เอาของให้หน่อย มาวางไว้
พริกเอาก็ได้ ดูหน้าคือ
เป็นของปลาแซลมอนเลยพี่น้อง
ไม่ขาย
เอากินได้ไหมสะอ้น
มันกิน
นางอ้น
เอาลูกอ่ะ
เอามาเบิ่งแม่เอาแกะ
ไปไป
เข้ามาเด้อเข้ามาเด้อเจ้าบ้าน
แขกลุยก่อน
ที่ของน้ำ ไปดีพี่น้องมากินข้าวเฮือนหมู่สมวยไปที่เหียบห้อยเลยเนาะพี่น้องเนาะ
เงินผลงามงามพี่น้องเลย
แม่เฮือนหมู่สมวยนี่แหละพากันมากิน น้อยๆก็คือสิอิ่มเลยเนาะจอกใครบ่ยอมป้าบ่จอกกาแฟนะ
เอาไปไว้อยู่ข้างนอกคนดีกว่าเอาไปเข้าห้องน้ำ
แม่นแม่นแม่น
พอเวลาเข้าห้องน้ำ
เก้อคือบ่กินข้าวลูก บ่หิวข้าวบ่ มาแวะเฮือนหมู่กินข้าวกินน้ำพี่น้องเอ้ย หมู่ครู เฮ็ดอีสานอันน่ะลูกสะออนเฮือนหมู่ได้พี่น้องเอ้ยจักยามได้สมวยสิได้คือแบบนี้ คือสิบ่มีบุญได้คือหมู่แบบนี้แหละเนาะ <laughs> ฮ่าสบายดีเด้อลูก สวัสดีอีกลูกงามๆลูกสาวอันนี้ลูกหมู่ของสมวยไอเกอร์ดี โดย เรียนออนไลน์แล้วเลยลูก
จังหน่อยสองโมงก่อน
เออ บ่ นั่งพี่
มันเพื่อน
เอามานั่งในพี่ก็มีอยู่นะ
รู้
เข้ามาเข้ามามันฮ้อน
มันเพื่อนมาคนมาปกติ
อ่ะอะไร โอ้ยร้านเมฆขอยังอยากนอนอยู่ในท้องอยู่ยังไม่อยากออก นะเข้ามาในพี่ละ เข้ามาเข้ามา เน่นั่งในเตียงเนี่ยบอกเจ้าหน้าที่สิออกเมื่อเซโนสมวยก็ได้ ข้าวกินน้ำอิ่มเลยเจ้าหน่อยจึงเมื่อเจ้าน้อยยังเข้าห้องน้ำอยู่ เข้าห้องน้ำห้องในแล้วจึงสิออกเมื่อ บ่ซื้อยังบ่ไทเฮานะ
ไม่ได้ซื้อยังไงเลย
ญาติว่าสิซื้อแล้วก็สิพากันแว
ไม่ได้ซื้อยัง
กับข้าวกับน้ำได้มีแล้ว
ในตลาดบ่
แวบ่
ตลาดเอียงตลาดเอียง
สามัคคีใจข้าวบ่
แม่เบิ่งมากินเนาะ
เออโอเค ไปเมื่อเมื่อก็เด้อเฮ้ยเด้อมานี่เด้อขอบมกขอบใจเด้อเฮ้ยลูกแม่เมื่อก็เด้อมานี่ฮะ
ไปกินเบียร์
บาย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 ลูกสาวคอยบายบาย
กินเบียร์จะวิ่งตัวรถได้
เมื่อก็เด้อเฒ่าเด้อ
ย่าง
เมื่อก่อนเมื่อก่อนเด้อเฒ่าเด้อคือเก่าเฮ้ย เข้าตลาดได้พี่น้องครับบัดนี้
เลาะอยู่เนาะ
แมน
จะมาที่ไซพี่น้องเอ้ยตลาดใหญ่อะไร ต้นกันเลย
แมน โอ้มือนี่แห่งบุญซ้ำนะอ้นเนาะ
ว้ามือบุญห่อเข่าได้ชื่อชื่อเครื่องของเขาแล้วบ่เฮานี่
มือนี่บุญห่อข้าว แล้วแต่เด้อค่ำแล้วยังบ่ได้มืออยู่อ้าเว้าแล้วก็ได้
อืมยังบ่ได้เมื่อเป็น
รีบนะ
ห่อเข่าห่อน้ำ
อืม
อืมห่อเข่านี่ทางเลือกที่
งามเนาะ
คือเป็นยังงามเซโน่ได้จะมา มาได้ซื้อแบบนี้
เชื่อนะแม่เฮ้ย
งามมาเลยพูดแล้วมันดังอยู่
อืม เมื่อในคนหลายอะไรเมื่อในอ้าผ่าปิดปากลืมเลยเด้
ปากปากไม่เลย
ไปสิซื้อย่างย่างนะไหม มันกว้างนะ
อ้าวแต่
โอ้ยหมักไม้งามอะไรโลเท่าไดนี่
รวม
บนอะไรสมมติรวมเลย โอ้รวมซาว แม่ค้าขายหมักไม้ก็จะมันงามเนาะ
งามแล้วเขาได้รางวัลสามปีซ้อนพวก
อะไรบ่
นี่สิ
แม่
อ่างามอะไร
มันมันยังล่ะ
รางวัลมะขามป้อม
<laughs> เออ
อันนี้ไลฟ์สดใครบ้างอันนี้นะ
เออ
อ่าลงยูทูบค่ะ
เออเป็นเหตุอันนะบอสคอนเทนต์
ยูทูบเบอร์
คอนเทนต์มาหลอดตลาด
แม่น เอ้ยงามมาเกี้ยงเลยสามัคคีไซเด้อจ้าพี่น้อง
ไม่ใช่ห่อเข่าเด้อพี่น้อง
อ่าสองพ่อเมียเนี่ยยังซื้อยังนะฮะ พากันซื้อยังเด้นางอ้นกับเท่าหน้า คอยกับสิเอาคือกันนะนี่ฮะ
เอาโลนึงสาวพันได้ลูกเลย
ฮะ
เอาโลเดียวบักพัน
เออเดี๋ยวขอสิเลือกเบิ่ง
ได้มาเดี๋ยวเอาทุก
สมวยก็เอารวมโลหนึ่ง
ข้อสี่ค่ะสองสี่
อะไรยังว่าโลสะสองได้บ่
ข้อสองได้บ่โอเคได้
อืม
บ่ยากดอกคำถาม
คนขายเครื่องกันหลายพี่น้องเอ้ยมากล้วยมากอ้อยก็งามอะไรเงี้ยนี่ เครื่องห่อข้าวเนาะ
ต้นห่อข้าว
ทงเนาะใด
แม่ไม่ได้บอกนะเฮ้ยทงอะไร เอายัง
เครื่องห่อข้าวพี่น้อง
โอ้ยพระเจ้าเอ้ยฉันมาเจ็บแล้ว
ฮะ มืออื่นจากสิบูซามืออื่นก่อน
เราก็ซื้อไปเลยเชิญแรกเลย
บ่บ่มืออื่นก่อนสิบูซา
เนาะ
ตักบาทเนี่ยนำเป็นมาชิ้นเพ่งมาชิ้นงามได้ข่อยกันนี่เด้
ไม่ต้องเอาได้สองอ่ะ
ฮะ โอ้ยแถวเฮือนนี่อึดยังสบายต้องห่อเข่าซื่อๆบ่ได้ก่อนเหลือบมองมอง
ชื่อแล้ว
นี่เครื่องห่อข้าวฮุดยังนี่เด้
ใส่
เอากันนี่เด้ข้าวน้อย
โอ้ห่อแล้ววันนี้ เอาสิมาห่อเอง
ก็เลาะแล้วยังได้ยังเขาก็เลาะแล้วเขาก็ สาวอ้นกับเบาอันนางอ้นกับเท้าหน้าพี่น้องเขาก็เลาะพ่อเขา ขโมยกับกับแม่น้อย
เขาก็เห็ดเขาว่าเขามา
คู่ไผคู่มันไปฮะ
เห็ดว่า
บ่บ่บ่ได้เฮ็ดดอกอืมมันนั่น
บ่เนาะ มันบุญเลยมันโควิดเนาะเขาจะบอกเลยลงที่เดิม
อืม
ห่อเขา
บาดหยาดน้ำเอาก็ได้โอ้ใจ
ที่คิดที่ชาวหาก็ถูกกิน
อืมกบ
เอามาไว้เขาต่อ นั่งกินได้สิ ป้า ไม่รู้นะจ้า
คนหลายตลาดสามัคคีไซพี่น้อง โอ้ย
แค่ นี่เมื่อ
ซื้อยังน้อยจะซื้อยัง
เบิ่งเราห่อเขาแบบนี้เลย
มันเด็กสั่ง
เออก็นั่งว่าได้เบิ่งเรา ซื้อประมาณนี้
เออพี่น้องคักละเอียดเป็นอันนี้เลยเออ
เผ็ดค่ะ
แอปเปิ้ลมาอันนี้เพิ่นผ้าผ้าไว้เลย
ลูกต่อก็ยังมี ตัวสำคัญในลูกต่อได้แนวกินพ่อแม่เพิ่นลูกให้กินได้
บัวลีบ่
อืมใครสิเคยได้กินราคามันบ่แพงแพงบ่ได้มี
เออ เออพี่น้องแล้วว่าห่อข้าวในสำคัญน้ำมันลูกโตพี่น้องเลย
เอาลงทุนมาซื้อใส่
ปิ้งปลาโอ้ยเราเห็นคักอะไรเนาะ
ถามเบิ่งแม่ไผสิมีห่อใส่กินลูกต่อ
มีกบมีปลาเขาไม่กบแล้วเขากุ้งเอามาหั่น เขา
อ้าว
ไปปิ้งปลานะ
ข้าวเมาโอ้คักอะไรพี่น้อง
ชุดหนึ่งสิบห่อแล้วก็มีชุดหาจีบกบยาใส่ทอด
แม้ละเดือนสิบเนาะ
อืม
เดือนสิบก็สิบห่อ
และเบิ่งคันหาเขาได้ ขายคนเลยไป
เอาทางหน้าเฮือนข่อยก็มีคันหา
อืมไม่ได้ซื้อ
เออกล้องจะนักสิฮะ
กล้องจะ
ซื้อในกล้องหนึ่ง
งามเนาะ
เออ มีตัวตื้มอยู่บ่พริกบ้านเฮาในเพชรจะแท้ได้นิดหน่อย บ่ได้มีตัวยุบตื้มเนาะ
โอ้กล้องนี่เด้อขอกล้อง ไปยังเรา เมื่อก็ต้องได้ไปตลาดแรงเซโนอยู่ได้
<laughs> แป๊บหนึ่งแล้วจะได้จกให้เงินห้าพัน
เฮาก็ได้ออกมาจากตลาดแล้วพี่น้องสิเมื่อแล้ววันนี้คลิปนี้ก็ลาไปก่อนเลยจ้า ฝากกดไลค์กดติดตามช่องสาวหมวย
ชวนชิมเด้อจ้าลาไปก่อนเด้อจ้าพี่น้องขับรถเลยบ่สะดวกมาได้พี่น้อง
เพื่อนซิม บาย
สบายดีพี่น้อง
กาหน้า